แต่ถ้าไม่มีเดลเดลก็กรีดอยู่ในบ้านเหรอ
ถ้าไม่มีป้าบุ๋มเราก็จะกิน
เสี่ยปุ๊พาเพลิน ขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
อยู่ในบ้านอยู่คนเดียว
เสียงกรีดอยู่คนเดียว
เอ้าอันนี้คือฐานเหรอ ใช่ไหมพี่นนท์
ฮะใช่มันมีตัววางอ่ะพี่ก็ไม่แน่ใจนะมันวาง เออได้
ไม่ก็สับกันครับ บ้านนานครับบ้าน
บอกให้บุ๋มมากองไว้ได้ป่ะ
บ้านเราห่างกันประมาณสัก 55 ถึง 60 โลอะ ไปกลับถ้าสมมติมาแล้วกลับก็ประมาณ110 โลครับ
ชอบอ่ะ
ขอเสียงเจ๊ปูหน่อยครับอ่ะ
บอกว่าพี่พีบอกผมให้ทิ้ง กล่องไว้เดี๋ยววันไหนว่างๆเข้ามาใครว่างก็เข้ามาจับ
เพลินอ่ะเพลินอ่ะตอนเนี้ย
อ๋อได้ครับ
เพลินอ่ะ
นี่วันนี้นอนที่บ้านครับบ้านตัวเอง วันนี้เหรอไม่เสร็จแต่ดึกแน่ๆเพราะว่ายังรื้อไม่ครบเลยครับ มันไม่ได้จัดง่ายนะของเล่น จริงๆมันต้องค่อยๆจัด
ต้องแยกหมวดหมู่ก่อน
ตุ๊กตาพี่บุ๋มครับ
โอ้โหอันนี้ยากมาก
โมเดลก็เก่งอ่ะโมเดลจัดเก่งมาก
ไม่มีที่ให้พอเลย
ไปแต่ว่าเดี๋ยวเขามาจัดที่นี่ต่อก่อนไม่รู้จะดึกแค่ไหนอะไรเงี้ยเราอาจจะแวะไปอะไรประมาณนี้
ถ้าใครมีแมวเอามาใส่ชั้นนี้ให้เจด้วยนะ แมวอ่ะเจ๊วางไว้แต่แมว เจ๊ไปทำงานอีกทางก่อนมา
ไม่ครับเป็นใช่เป็นบ้านที่เขาซื้อใหม่ที่บอกว่าเขาก็ซื้อบ้านหลังนึงคือหลังนี้แหละครับ
ใช่
เขาบอกไปเอาของเล่นที่บ้านมาเติมที่นี่ครับ
พี่พี
ใช่รู้แล้วพี่ปูจะตามไป
เดี๋ยวพี่ปูไปจัดเตรียม ของให้หนุ่มๆไลฟ์ก่อน
ใช่
เหงาไหมอ่ะวันนี้น่าจะได้กลับเราจะได้กลับจากคูบอลกี่โมงครับพี่ปู คงสลบอ่ะ
อย่าไปนั่งในเก้าอี้
อย่านั่งในเก้าอี้นั้นนะใช่ไหม
ไม่ได้กลับ
ห้ามนั่งเก้าอี้
ทุกคนเราจะไม่นั่งเก้าอี้ดูดวิญญาณตัวนั้น
ถูกค่ะ
เราจะไม่ได้กลับ
ครับ
วันนี้ก็น่าจะดึกครับเดี๋ยววันนี้กลับก็น่าจะสลบเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสายพรุ่งนี้จะได้นอนพรุ่งนี้ตอนเช้ากับบ่ายไม่มีอะไรนอนอย่างเดียวเลย
ผมมองยังงงเลย เริ่มรู้เริ่มตาลาย
ใช่เหรอเราต้องเคาะหัวแก้มบุ๋มโชว์ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่บ้านใหม่แก้มบุ๋มครับ เรียกว่าบ้านของเล่นก็ได้ จริงๆ
ตอนนั้นน่ะเร็ว
น่า ดูสิ
ใกล้ครับคูบอลกับที่นี่ใกล้กันแป๊บเดียวถึง
แกะเซตนี้แหละแล้วทีนี้มันได้ secret ก็เลยกรีดแล้วก็เจ๊ก็แบบ
พี่พีให้ใครมาตรวจบ้าง
อยู่ข้างล่าง
ยังไม่มีเลย
พี่หาคนมาตรวจ
แกให้กี่ตัว รับได้เยอะเลยเดี๋ยวนะครับ
ก็ผมหายไปไหน
ไม่เราจะโดนเต้นเหรอไม่จริงหรอก
คอลเลคชันอันนี้สวยมากเลย
กินแล้วครับ
เจ้าหญิงดอกไม้
อันนี้น่ารักมากนะเนี่ยเพิ่งเห็น คอ
100 ปี ดิสนีย์
ร้อยปีดิสนีย์
ไม่นี่
หรือ Warner Brother
Tom and Jerry น่ารักเนาะ
Warner Brother
ใน Tom and Jerry
นี่ไงข้างหลังแล้วมันมีตัวเล็กๆอยู่นี่ด้วยเห็นไหมคะ
อ๋อ
นี่ ตัวเจอรี่ก็มีทอมเล็กอยู่ข้างในกระเป๋า
ไอตัวนี้น่ารักมากเกมลินอ่ะ
เนาะ
มันมี secret ไหม
หนูมีตัวนี้
ใช่มันสวยแต่ว่า
อันนี้ก็สวยนะเอาจริงครับ
380เองถูก
คนจัดสวยมากค่ะ
ฮะ
คนจัดสวยมาก
เดี๋ยวนะเอาป้างดูแลทุกคนก่อน เดี๋ยวพี่จะต้องไปแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่พีชจะต้องไปไลฟ์ที่คูบอลแล้วนะคะฝากทุกคนไปดูพี่พีชนะคะแล้วก็เม้นแซวกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่พีชจะเต้นให้ดูนะคะ
เดี๋ยวตัวสัญญาเดี๋ยว
เจอเลย
ป้าห้ามทิ้งทุกคนนะต้องถือไปเรื่อยที่คนเกือบ10,000นะ ห้ามทิ้งทุกคนนะคนจะไม่ไปดูฟ้างแล้วนะ
ทุกคน
ชอบเลยชอบ
เศร้าเลยมีขาตั้งกล้องไหม
ตัวนี้ secret
ไหนนี่อุ้ยมันคือจากหนังเรื่องอะไรนะคะ
Secret จากไอ้ Matrix ไง
อ๋อ
อ๋อ secret ของ
ใช่วางซิที่หมดแล้วเลยขยับมา
แล้วมันจะต้องไปวางตรงไหน
เนี่ยอะไรให้เขาฟัง
มีเป็ดอยู่ในกระเป๋า
ทายากเลย
เราน่าจะติดไอ้นี่เลยนะ
ต้องวางแนวนอน
ไม่
ไม่วางขวางอ่ะวางขวาง
ขวาง
เออ
นั่น
ปวดหลังเนาะ
ชอบกดหลัง
ปวดหลัง แล้วไม่มีที่วางโทรศัพท์ด้วยอ่ะโหยทุกคน ทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะ ฟังจะได้แกะอันนี้ก่อนทุกคน เดี๋ยวพาไปดูที่โมเดลจับเพราะว่าโมเดลจับสวยมากโมเดลจับน่ารักมาก
วันนี้ล็อกบ้านด้วยนะครับมีของโมเดลสนุกไหมครับ
พังอยู่ยาวเลย จากฉันเป็นเด็กผู้ชายฉันกลายเป็นเด็กผู้หญิงเลย
โมเดลสนุกมาก
แต่เราไม่ชอบจับไอ้ตัวนั้นน่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เป็นแก๊งเทพบุตร
มันมีพ็อปเยอะแล้วเราเจ็บมือ
อ๋อ
วันนี้เป็นแก๊งเทพบุตรนะคะ
นิโก้ นิโก้เจ็บมือ
ไหนโมเดล โมเดลจัดอะไรคะ ไหนโมเดล present หน่อยสิคะ
Princess เป็นเจ้าหญิง
Princess โมเดลจัดเจ้าหญิงดิสนีย์
เจ้าหญิง แล้วก็ฝั่งนู้น
ตั้งใจจัดมาก ไหนโชว์หน่อย อันนี้แอเรียล สวยไหม
พิเศษตรงไหน
หาว
<laughs> น่าใส่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวต้องเรียงตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ ตรงนี้อีกยาวไกล
เอาไป
อันนี้น่ารักมาก
แบบนี้ทั้งคืนยังไหว
ตัวนี้ป้าบุ๋มชอบที่สุด
แต่พี่ฟ้างชอบออโรล่า ออโรล่าสวยมาก อยู่ในถ้วยน้ำชา
ออโรราตัวนี้เหรอ
ใช่
อันนี้คือโมหลาน
แต่ไม่เป็น ต้องไปเรียนแล้ว
พี่พีทไม่รอด
การมีซ้อมการมีเต้นเก่ง
แอเรียลใส่
เก่งมาก เขาก๊อปปี้ผมอ่ะ
ฮะ
ไม่สวยกว่าผมแน่เขาก๊อปปี้ท่าเต้น
เต้นยังไงนะคะพี่พีท
ชีวิต sample ท่าเต้น
เอ้ยเปิดอัน
เดี๋ยวอาจจะตามไปนะคะ เราต้องจัดตรงนี้ก่อน
กลัวโดนไฟแล้วมัน
ไม่ไฟมันไม่ร้อนมัน
ร้อน
LED
เหรอ
นี่
อย่างนี้ฝุ่นเข้า ข้างๆก็เข้าอยู่ดี
เข้า
เช็ดกันฉ่ำเลย
ต้องหามันติด มันมีตัวคนๆอยู่
อันนี้เรียง
ใช่ไหม
ไม่ติดแล้วไม่สวย
ยัง
อาฟ้า
ต้องติดตรงกลาง
ขา
จะมีอันที่วุ่นวายสุดแล้วนะ
ใช่ติดตรงกลาง
อันไหน
อันนี้
ก็ต้องย้ายอันนี้
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม